คือถ้าหากว่าคุณมองดู status แล้วคุณเห็นสีฟ้าเอ่อวงเล็บสีฟ้า ซึ่งไอ้ด้านบนจะเป็นพลังโจมตีกับพลังชีวิตอะ มันก็คือแบบตอน พี วี พี ตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นั่นน่ะก็คือโอกาสเกิดฮะใช่ และผมก็มีความคิดหนึ่งฮะว่าถ้าหากพลังป้องกันของนางคือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมันลดความเสียหายได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ งั้นถ้าเกิดผมขโมยของสักชิ้นหนึ่งของโอโฟมาใช้อ่า มันแตกต่างกันตรงไหนวะเนี่ยก่อนอื่นฮะเรามาจัดทีมทหารกันละก่อนฮะ <laughs> ต่อมาฮะการลงตัวละครฮะใช่ไป นี่แหละฮะคือตัวแท้งที่เป็นฮันโซริมดูฮะนางเป็นตัวแท้งที่เป็นโคตรดีนะฮะใช่ดีมากๆ <laughs> เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะ โอ้ย โอเคฮันโซริมไปแทงละ ไปแทงฮันโซริม เอา นำหน้าไปเลยฮันโซริม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ละได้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 หัวได้อยู่โอ้ย อืมอืมวางรอละโอเคตุย อย่าฮะอัดเรียบร้อย ฮันโซริมคือตัวแนวหน้าที่สุดในเกมฮะ เนี่ยฮะ ฮะได้เรียบร้อยฮะเรียบร้อยไปเลยฮะสลิมไปเดี่ยวกับลิจิซูมัน <laughs> ไปเดี่ยวกับลิจิซูมาซะฮะสลิม <laughs> กินไปช่วยหน่อยปะ โอ้ไม่สนุกแฮะไม่สนุกแฮะ อ๋อตาย โอเคฮันโซลิมไป ผมเชื่อว่าฮันโซลิมสายแท้งคนนี้สามารถเออแบบว่าฆ่าลิจิซูได้ใช่ผมเชื่อ เพราะว่าเรามีกองหลังอยู่ใช่ ฮันโซลิมสายแท้งเว้ย โดนตีไปทำอะไรไม่ได้ฮะ <laughs> ฮันโซลิมถึกฮะฮันโซลิมถึก เรียบร้อย <laughs> ไปเลยอีกรอบฮันโซลิม โอเค ทำไมต้องมาเรื่องอะไรพี่เรนแบบนี้ด้วยวะเนี่ย